มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วันหยุดเดือนกรกฎาคม 2565 ธนาคารหยุดวันไหนบ้าง เช็คเลยค่ะ ในที่สุดก็มาถึงครึ่งปีหลังของปี 2565 กันแล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังจะวางแผนลาพักร้อน หยุดพักผ่อนหลังจากที่ทำงานมาอย่างหนักหน่วงตั้งแต่ต้นปี เหมาะมากที่เป็นเดือนแห่งการลาหยุดค่ะ เนื่องจากวันหยุดเดือนกรกฎาคมนั้นมีวันหยุดธนาคารแห่งประเทศไทย ได้ประกาศวันหยุดธนาคารตามประเพณีของสถาบันการเงินประจำปี 2565 นะคะ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 28 กรกฎาคม วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันศุกร์ที่ 29 กรกฎาคม วันหยุดพิเศษเพิ่มเติม เดือนสิงหาคม 2565 วันศุกร์ที่ 12 สิงหาคม วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และวันแม่แห่งชาติ เดือนตุลาคม 2565 วันพฤหัสบดีที่ 13 ตุลาคม วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันศุกร์ที่ 14 ตุลาคม วันหยุดพิเศษเพิ่มเติม วันจันทร์ที่ 24 ตุลาคม ชดเชยวันปิยมหาราช วันอาทิตย์ที่ 23 ตุลาคม 2565 เดือนธันวาคม 2565 วันจันทร์ที่ 5 ธันวาคม วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ วันจันทร์ที่ 12 ธันวาคม ชดเชย วันรัฐธรรมนูญ วันเสาร์ที่ 10 ธันวาคม 2565 ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ